สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมา test กันนะครับว่า วีอ๊อส ปี 04 ได้ทำการติดตั้งรีโมทสตาร์ทมานะครับ ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ ตอนนี้ผมจะเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ ตอนนี้สตาร์ทติดเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันในรถนะครับ ว่าที่รูกุญแจ เรามีกุญแจเสียบไหม นะครับ ตอนนี้รูกุญแจไม่มีกุญแจเสียบอยู่นะครับ เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาดูภายในรถนะครับ นี่นะครับ เรา รีโมทสตาร์ทชุดนี้เราจะมี safety นะครับ ที่เบรกมือนะครับ ติดตั้งไว้อยู่ที่เบรกมือนะครับ ตอนนี้เบรกมือยังอยู่ในสภาพดึงอยู่นะครับ ถ้าเราดึงเบรกมือลงเนี่ยนะครับ เครื่องยนต์จะดับทันทีนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ดับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปสตาร์ทใหม่นะครับ ออกไปสตาร์ทด้านนอกใหม่นะครับ นี่นะครับ รีโมท กดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วครับ ตอนนี้เราจะผมจะ ดับด้วยรีโมทด้วยนะครับ กดดับด้วยรีโมทนะครับ เครื่องยนต์ดับแล้วนะครับ ตอนนี้